สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลถ้าใครทราบลัคนาสามารถดูประกอบกันได้เลยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นดวงชาวราศีตุลคนมีคู่นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตกำลังจะเกิดขึ้นมีอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนะคะพลังงานไพ่จะเปิดออกมาว่ายังไงนะคะแต่ยังไงอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณนะคะที่ทุกท่านให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังนะคะและขอขอบคุณทุก กำลังใจเลยที่ช่วยกด subscribe และแชร์กดการติดตามให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ดูพลังงานไพ่ของชาวราศีตุลคนมีคู่ก่อนนะคะท่านได้ไพ่หมายเลขเก้าเหรียญค่ะหมายเลข The Sun สิบเก้า ค่ะหมายเลขที่สองนะคะอันดับที่สองอันดับใบที่สามค่ะได้พลังงานไพ่อ่า Queen of One ราชินีไม้แล้วก็พลังงานไพ่ราชาไม้ Page of Swords อ่าสองดาบนะคะแล้วก็เก้าดาบ หนึ่งเหรียญ สองไม้เท้า ไพ่แห่งความยุติธรรมหกเหรียญค่ะโอเคค่ะ อ่าถ้าดูพลังงานไพ่นะคะปัญหาของท่านอยู่ที่ไพ่เก้าดาบละค่ะนะคะ เอ่อจริงๆแล้วชาวตุลนะคะอาจารย์มองไพ่ตาช่างขึ้นมาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของชาวราศีตุลเลยแหละนะไพ่หกเหรียญคือท่านเป็นคนรักความยุติธรรมรักความถูกต้องอ่าต้องการอะไรก็ตามที่มันจะต้องแบบชัดเจนเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นปัญหาของท่านเนี่ยไพ่เก้าดาบเนี่ยท่านค่อนข้างกังวลในเรื่องของความถูกต้องอยู่ก็ได้นะคะในเรื่องของการ คบหาใครก็ตามที่ไม่ชัดเจนนะคะเป็นการที่แบบ อืมไม่ได้ มีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แนะนำท่านเนี่ยกับ คนใน สังคม เปิดตัวท่านอย่างเงี้ยท่านจะรับไม่ได้แน่นอนอาจารย์มองนะท่านรับไม่ได้หรอกด้วยไพ่ center ท่านยิ่งเป็น The Sun ด้วยเป็นเก้าเหรียญเป็นไพ่พระราชานะคะ สื่อถึงความยิ่งใหญ่ในหัวใจท่านอยู่แล้ว ความชัดเจนความถูกต้องในสังคมนี้ต้องเกิดขึ้นเลยนะคะราชินี ไม้ด้วยนะคะพลังงาน พวกนี้มันบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของท่านอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้อาจารย์มองเลยความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะอยู่ในช่วงของเอ่อการที่คนนั้นน่ะนะคะอยู่ ในช่วงของการเลือกอาจารย์มองนะว่าเขาจะเลือกใคร ระหว่างเก้าเหรียญกับราชินีไม้อยู่ก็ได้คนนี้เขาจะเลือกใคร เขาจะมีความยุติธรรมให้ท่านไหมท่านท่านคิดเลยนะคะ เขาจะเอายังไงนะคะซึ่งท่านก็ยังไม่แน่ใจในความคิดของเขาด้วย ในความหมายคำว่าสองดาบด้วยท่านไม่แน่ใจว่าเขาจะต้องทำยังไงเขาจะให้ความถูกต้องชัดเจนอะไรกับท่านหรือเปล่าในความสัมพันธ์เพราะถ้าไม่ให้ความชัดเจน ท่านก็ไม่สามารถที่จะทนอยู่ในสภาพแบบนี้ได้ ชาวราศีตุลมีศักดิ์ศรีค่ะรักศักดิ์ศรีไม่ต้องการอยู่ในความที่ไม่ถูกต้องนั่นเองตอนนี้เป็นอย่างนั้นอยู่นะอาจารย์มองนะเออแล้วท่านก็กำลังอยู่ในช่วงของการที่จะต้อง ตัดสินใจของตัวท่านเหมือนกันนะคะว่าจะต้อง เอ่อ ถ้าไม่เป็นดังที่คิดอาจารย์มองเลยนะไพ่หนึ่งหนึ่งหมายเลขหนึ่งขึ้นมาเนี่ย คือ เป็นลักษณะของการกางปีกออกด้วยคือการเปลี่ยนแปลงท่านจะเปลี่ยนแปลงตัวท่านเองได้การตัดสินใจนะคะไพ่ Page of Swords นะคะการตัดสินใจที่เด็ดขาดเกิดขึ้นนะคะช่วงหนึ่งอาจจะใช่ท่านอาจจะยังลังเลไม่มีความเด็ดขาดเพราะยังเหมือนรอความกระจ่างจากตัวเขาอะไรประมาณนี้ยังให้โอกาสเขาอะไรอย่างเงี้ยให้โอกาสในในแง่ที่เขาจะต้องชัดเจนกับท่านนะไพ่ขึ้นอย่างนี้อยู่นะคะแต่ถ้าไม่ได้โอกาสนั้นเมื่อไหร่นะคะท่านก็พร้อมที่จะไปมากกว่านะ พร้อมที่จะไปพร้อมที่จะ ถอยออกมาจากความสัมพันธ์แบบนั้นนะคะนั่นคือกรณีที่หนึ่งหรือกรณีที่สองอีกความหมายหนึ่งที่ที่ ที่สามารถแปลได้เพราะดวงภาพรวมอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับท่านบางคนก็ได้นะคะถ้าพลังงานดวงตรงกับใครก็เอาไปเป็นไกด์ไลน์ได้เลยนะคะอีกเรื่องหนึ่งค่ะท่านรอใครบางคนที่ต้องการความชัดเจนในแง่ของพันธสัญญาทาง กฎหมายทาง ประเพณีก็ได้นะคะคือการจดทะเบียนสมรสก็มีนะคะคนรักของท่านเดอะซันเนี่ยเขาอาจจะอยู่ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศและการไปครั้งนี้ท่านต้องการให้เขาแบบ มีความชัดเจนอะจดทะเบียนสมรสกันอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งตอนนี้กำลังเดินเรื่องเอกสารวีซ่าอยู่ไหมการเดินทางแบบนั้นอาจจะต้องมีใครคนนี้ให้ความช่วยเหลือท่านอยู่ก็ได้การรอคอยนะคะการการรอคอยที่ท่านกังวลน่ะ ไพ่ Page of Swords กับเก้าดาบเนี่ยมันจะเป็นจริงได้ไหมถ้าใครที่รอแบบนี้อยู่ยังไม่แน่ใจในเหตุการณ์นะคะไพ่คำตอบคือหกเหรียญกับสองไม้แล้วก็ราชินีไม้นะคะก็แสดงว่าท่านจะได้ความชัดเจนนั้น ท่านมีโอกาสเดินทางไกลท่านมีโอกาสที่จะได้สิ่งดีๆจากคนนี้เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะนี่ก็คือเรื่องราวที่ไพ่แสดงออกแบบนี้ให้ท่านเห็นว่าสิ่งที่ท่านรอคอยสิ่งที่ท่านคาดหวังเป็นไปตามเป้าหมายความฝันของท่านเป็นจริงได้ด้วยนะคะโอเคค่ะเรามาดูพลังงานไพ่เพิ่มเติม ว่าเขาคนเนี้ยที่เหมือนท่าน contact คุยอยู่นะคะ บางท่านบางท่านก็คุยกันมานานบางท่านก็เพิ่งจะคุยไม่นานก็ได้นะคะในเรื่องราวว่าตอนเนี้ยเขาคนนั้นคิดยังไงอยู่กับท่านนะเขามองท่านยังไงแล้วเขาคิดยังไงจะทำยังไงอะไรประมาณนี้ในความสัมพันธ์นะ คนคนนั้นนะคะ พลังงานไพ่ขึ้น หนึ่งไม้นะคะ การปีนป่ายไปสู่แห่งความสำเร็จ ไพ่เก้าดาบความหวาดระความหวาดระแวงความที่แบบไม่ชัดเจนความมีปัญหาการแก้ไขปัญหานะคะเป็นการผูกหุ่นไล่กาเนาะที่ป้องกันไม่ให้ นกกาอะไรพวกนี้มากิน พืช ผักผลไม้อะไรก็ว่าไปเนี่ยการป้องกันนะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาต้องการความชัดเจนให้ท่านเหมือนกันอะไรที่มีปัญหาเขาพร้อมที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาเพื่อให้เกิดความชัดเจนเพื่อให้ท่านได้มีความสุขความภาคภูมิใจในตัวท่านเองนะคะเขาจะเปิดใจกับท่านเปิดหีบเงินแล้วค่ะเห็นคุณค่าของท่านแล้วเขาจะทำให้ท่านเห็นว่าเขามีความตั้งใจจริงกับท่านมากมาย นี่คือคนคนนี้นะคะเขาคิดจะทำแบบนี้นะโอเคแล้วตัวท่านล่ะจะยังไงต่อไปนะคะ พลังงานไพ่นะคะขึ้นไพ่หนึ่งเหรียญค่ะหมายเลขหนึ่งขึ้นคู่กันเลยนะคะก็ต้องมีการเริ่มต้นที่ดีค่ะ มีความสุขเลยใครที่คอยวีซ่าแต่งงานน่าจะได้ละ <laughs> นะคะพอเป็นไพ่ Family ครอบครัวขึ้นมาได้ด้วยนะคะไพ่ สี่ไม้เท้ากับหนึ่งเหรียญเป็นความสุขเกิดขึ้นนะคะ อ่าเป็นข้อตกลงที่ดีค่ะไพ่อ่าสองดาบนี้เป็นข้อตกลงนะคะเพราะว่าเป็นลักษณะเหมือนกัน ที่จริงไพ่ใบนี้อาจารย์มองไม่ได้เสียหรอกมันเป็นการ balance ความคิดของคนสองคนเข้าด้วยกันนะคะ โอเคใบที่ อ่าสี่นะคะเป็นไพ่หกถ้วยหกถ้วยเนี่ยคือการให้ความรักความ เข้าอกเข้าใจการดูแลนะคะโดยเฉพาะจะย้อนไปถึงในช่วงที่พวกคุณมีความสุขด้วยกันมากๆก็ได้เขาไม่เคยลืมสิ่งนั้นและตัวคุณเองก็ไม่เคยลืมเหมือนกันนะคะเห็นไหมคะไพ่ The Sun ขึ้นอีกแล้วนะคะก็แปลว่าสิ่งดีๆเนี่ย The Sun สองใบเลยในพื้นดวงท่านแล้วก็ดวงที่จะเกิดขึ้นอนาคตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าท่านก็มีความสุขกับสิ่งนี้ท่านเริ่มที่จะเข้าใจในความจริงใจของเขาและให้โอกาสเขาและเริ่มต้นกันอีกครั้งนั่นเองนะคะไพ่สรุปแนวโน้มความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นไพ่สรุปอีกครั้งนะคะ พลังงานไพ่ที่มีความสุขมากมายก็คือไพ่ Devil นะ อ่าไพ่ Devil ก็เป็นไพ่แห่งความแบบ เขาเรียกว่าความสุขได้เป็นความสุขที่แบบ พลังมันมากล้นเลยนะบอกให้เลยยิ่งขยายด้วยสิบถ้วยด้วยนะคะ อะไรล่ะจะฉุด สิ่งที่ มีความสุขไปจากท่านได้เป็นไปไม่ได้เลยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างไพ่เดอาจารย์ไม่ได้แปลเสียนะคะขยายด้วยไพ่ พระสังฆราชมันแปลว่าสัจธรรมของความจริง อ่านะหรือ ความ รักที่แท้จริงมันจะบังเกิดขึ้นอะไรที่ มันเป็นสิ่งเลวร้ายนะท่านกับเขาพร้อมที่จะ ตัดจบปัญหานั้นไปให้ความถูกต้องซึ่งกันและกันให้ความเชื่อมั่นให้ความไว้วางใจต่างหากล่ะที่จะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งแปลไพ่เดทเสียเสมอไปนะถ้าเขาขยายด้วยไพ่ดีเนี่ยมันแปลการจบของปัญหาการเกิดความถูกต้องการที่ต่างคนต่างมีความรู้สึกที่จะโหยหาต่อกันอยู่เสมอไม่เคยหมดความรู้สึก ในเรื่องของความรักความต้องการที่จะเติมเต็มให้กันไม่มีวันรู้จบค่ะไพ่ใบนี้เนาะโอเคค่ะขอพลังงานคนโสดชาวตุลค่ะ เป็นไพ่ The Wheel of Fortune ไพ่ ทำล้าน เก้าไม้ สิบ ถ้วยสองถ้วยพลังงานคนโสดขึ้นดีมากเลยนะ อ่านะคะอาจารย์มองอย่างนี้เนี่ย ปักเนี้ย The Wheel เนี่ยกงล้อชะตา Temperance อ่ากำลังที่จะเหมือนชักนำโชคชะตาในเรื่องของความรักที่ มีความสุขเข้ามาให้คนโสดนะอ่าไพ่เก้าไม้ท่านอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องของความรักที่ไม่ได้ครอบครองก็ได้ไพ่ใบนี้อ่าการที่รักกันมากๆแต่ไม่ได้สมหวังแต่สิ่งที่จะขึ้นปักนี้นะเป็นพลังงานความสุขที่ เต็มเปี่ยมเลยนะคะเป็นความสุขที่สามารถที่จะครอบครองเลยไพ่ใบนี้นะคะ มีชีวิตคู่ที่มีความสุขอาจจะไปถึงมั่นหมายแต่งงานได้เลยและรวดเร็วค่ะการมีใครเข้ามาในปักนี้สำหรับชาวตุล เขาคือคนที่ใช่เลยนะคะอาจารย์มองอย่างนั้นเลยนะเพราะไพ่ออกมาดีมากๆคุณไม่ต้องไปกังวลในอดีตที่โทษทีค่ะที่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามันมันเป็นสิ่งที่เจ็บปวดสำหรับท่านก็ได้แต่สิ่งที่เข้ามานี่มันชัดเจนเลยว่าเขาเป็นคู่ที่โชคชะตานำพานะนำพามาให้คุณจริงๆ Wheel of Fortune กับ Temperance นะคะแล้วจะเป็นยังไงต่อปักนี้ชาวตุลคนโสดนะคะ คุณจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างดีมากเลยแปดไม้เท้าสามเหรียญเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นคู่รักที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมีอะไรก็พึ่งพาอาศัยกันได้ ไม่ใช่พึ่งพาแค่เงินทองหรืออะไร อ่าอย่างเดียวนะแต่เป็น พึ่งพาในเรื่องของคำแนะนำเรื่องดีๆที่จะให้โอกาสอีกฝ่ายนะคะได้ เกิดความมีพลังในการที่จะเหมือนผลักดันชีวิตตัวเองไปสู่ความสำเร็จคือเป็นกำลังใจให้กันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นความรักใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลเป็นสิ่งที่คุณอย่าพลาดโอกาสนี้จงเปิดใจตอบรับและเรียนรู้กันไปเพราะคุณจะได้ครอบครองหัวใจเขาได้อย่างแน่นอนค่ะขอไพ่คำแนะนำเป็นไพ่สรุปด้วยทั้งคนโสดและคนมีคู่ชาวราศีตุลค่ะ พลังงานไพ่นะคะอาจารย์ขอพลังงานไพ่สี่ใบเลย โชคลาภโชคลาภนะคะปลานี่คือโชคลาภเลยนะคะอ่า สิ่งที่เป็นประเด็นปัญหาสามารถที่จะปลดปล่อยออกไปได้เพราะจะมีสิ่งดีๆเข้ามาชดเชยเข้ามาเต็มเติมเต็มจริงๆด้วย หมายเลขสิบขึ้นมาแล้วคล้ายๆสิบถ้วยสิบเหรียญนะคะพลังงานแห่งความสุขจะเกิดขึ้นนะคะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา แค่ปลดปล่อยในสิ่งที่มันไม่ดีออกไปจากชีวิตซะเริ่มต้นใหม่เรียนรู้ในสิ่งที่จะทำเขาเรียกว่าทำกำไรชีวิตให้คุณ รู้ถึงพลังงานแห่งความสุขที่แท้จริงคืออะไรจากความผิดพลาดก็ได้เป็น เป็นบทเรียนทำให้คุณเริ่มต้นชีวิตแบบ ระมัดระวังไม่เพียงพล้ำอะไรอีกต่อไปไพ่ใบนี้นะคะเพราะคุณเจอสิ่งที่มีปัญหามาแต่ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าคุณจะหาปลาตัวโตๆแบบนี้ได้ยังไงอ่าคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ยังไงด้วยตัวคุณเองนั่นเองนะคะโอเคค่ะขอให้ ชาวราศีตุลและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมีความสุขโชคดี หวังสิ่งใดก็ขอให้ได้ดั่งใจหวังค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ